สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ว้าว ทำไมใช้ติ๊บเยอะจังเลยอ่ะ
วันนี้ติ๊บน้องซีแกรมเพิ่นอยากให้แม่เย่าเอาไปซอยนับแล้วก็เก็บไว้เพราะว่ามันเป็นถุงเป็นถุงนะพี่น้องอันนี้สำหรับวันนี้นะคะ
อุ้ยก็เด็กก็สวยแบบนี้
เก็บเป็นมัดไว้ดีค่ะ
มื่อนี้ทุกที่ได้หลายเนาะมื่อนี้เนาะ
สะออนติ๊บอุ้ย
สอน
อันนี้สองพันอ่ะถือไว้
แบ่งพันกะมี่คุณน่ะ สะออน
ฟ้าแบ่งร้อยพันมีด้วย
อุ้ยได้เยอะมาก
สอนติดลูกไส้เนาะคุณน่ะได้ช่อพร้อม
นี่ไงแกม
บ่ได้ค่าเครื่องกลับบ้านแล้ว
และ
ฮะ
มีแบงค์พันด้วยเหรอ
ได้ค่าเครื่องเมื่อบ้านแล้ว
สามแบงค์เขาเรียกแบงค์หนึ่งปะ
เบอร์
อันนี้เก็บไว้ใส่กระเป๋า
อะไร อะไรนะ ใครแรก
จำหน้าพี่เขาได้ไหม ล่าสุดมีคนเอาเงินให้พันหนึ่งบอกว่าแหลกแต่ว่าบ่เห็นเข้าเจ้าแล้วบ่แม่เข้าเจ้าว่าเอา
บ่มาเอา โอ้ได้กี่พันเนี่ย
ใครอ่ะลูก อยู่หน้าเวทีเหรอ เขาให้ที่หนูเลย
เขาลืม
แกะให้ลูกแกะเลย
เขาไม่มาแล้ว
ไม่แกะเหรอเก็บไว้เหรอ ของที่ระล
นี
ึ
่
ก
ไหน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 ของที่ระลึก
นี่ไงหนูเก็บไว้แต่อันนี้ก็ไม่ได้แจก
เก็บหนาวที่นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้บอสเท่าแล้วว่าเราไอ้คอยมันเนี่ยคอยหิวเขาเด้อ
มีกับน้องด้วยนะเมื่อกี้ใช่ไหมแบงค์ห้าร้อย
ไหนแม่ให้เราอยู่ไหนลูก ถ้าเราไม่นี่
ต้องไว้เดี๋ยวท้ายไหม
เราไปลงเลี้ยวได้
สาวเลี้ยวตัวนี้
เขาบอกให้ในพานอะไร
ฮะ
เขาบอกให้ในพาน
สาวเลี้ยวเลยเลยสด
จะทำยังไงมันถึงจะเขาจะให้เจ้าเบิ้งให้คอยอีกอยู่ว่าทำไมมันไม่ผ่านคนครบแล้วอ่ะ
จ๋าจะเป็นลม
เวลาเวลา
ไลฟ์สด
ดูสิ
แม่ตอม
เทียมสิอะไรนะ
เนาะ ไปเลยก็ไป
ไปฮะ
ไปนะเพื่อนให้เด้ บัญชีได้รับอยู่
ยังอีกเยอะนะผมยังอีกเลย
ให้นั่นสมมติลงกันตะกร้าบอลบัญชา
จะบอกจะบอกไม่ย้อยจะบอกไม่ย้อย
โอ้ย
บอกนายทิพย์
จะบอกไม่ย้อยอย่างนี้ดีกว่า ลูกว่าจะ ศูนย์ความแน่ศูนย์แน่แม่ว่า ศูนย์แน่แม่ว่าเหลือใจห้องมาแห้ง หนูจะบอกไม่ย้อยว่าอะไร
นี่ฉันลืมนับที่ไม่ดีด้วยเนี่ย
เขาต้องเอาผู้หญิงเข้าป่า เขาต้องเอาผู้หญิงเข้าป่าจะบอกไม่ยุ้ยนั่นไงเรียกไม่ยุ้ยมาเลยเร็ว
โอ้เป็นมือที่ดอกละ ทิปหน้าเวทีภรรยาสายสามนี้น้องซีแกรมจ้า พบรักที่แม่กอง
ต้องหายางมา
วิ่งแมวยางกับพี่เกดมาไปลูกวิ่งไปขอยางดำกับพี่เกด
หนูไปเอายางมาไป หนูจะทำหล่น
มีแต่อย่างละถุง
วิ่งวิ่งไปเอากับพี่เกดไงวิ่งไปเอายางกับพี่เกดมามามา
เอายางให้ผมไปก่อนอ่ะ
อ่ะแม่
นี่นี่นี่ลูกนี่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 
อันนี้นี่เอายางให้ผมไปหน่อย
อ่ะดูสิพี่ก็ลืม
วางไว้นี่เลย
พี่ก็ลืมนะไป
มาไป เฮ้ยยังเลยสิยังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยายอ่อนแล้วอัดไว้วะดี
ยังเหรอยังเหรอ ว้าเครื่องมาเครื่องเครื่องมา ฮะเครื่องน้ำเงิน เดี๋ยวเอาใช้เครื่องไหนดู
มันมีน้องเฮ็ดงาน
นับประท่านดอกกัน
เครื่องนับเงิน ที่ละเท่าไหร่ ไม่น่าไปที่เริ่มปื้อพุ่นละเป็นปื้อเลยอะ
อันนี้คืออหย่าง
เครื่องเครื่องนับแบงค์
ยังนับเงินมาสี่สั่งมา
หลายๆจนแบบต้องสั่งเครื่องเนาะเฮา
ยอดเงินในนั้นใช้เวลาหลายแสนอะ
บอนับเงินค่า ค่านี่แม่ค่าจ้างแม่มันเธอเอามาตาย
ค่าจ้างอะ นั่งนับแทนบริเมื่อไงมันเรื่องเตือสามสี่แสน
แม่เมื่อไหร่หลายเมื่อไหร่บ่เนี่ย
อันนี้ก็มันดังแอบแปะคน
จ้า น้องเพลงอ่าถ่ายคลิปกับ เบิ่งนะ พูดทัน
บ่เอาลงหรอกเอาไว้เบิ่งผู้เดียว
แกมน้องเพลงแล้วก็คุณจริงจังด้วยนะครับแล้ว
เดี๋ยวด่ามา
ให้มันด่ารถ
เออคันเอาไว้เบิ่งผู้เดียวเดี๋ยวด่ามา
มากมัน นะเขาเขาบอกนะเขาขอเห็น สาวแม่กองใช่เปล่าเนี่ยฮะคนที่ขายประตูประตูในนี่ใช่ไหมเนี่ย
ไข่ปลาทูให้ครูไง
คนนี้ใช่ไหมที่ขายประตูในเนี่ยใน
ใช่แล้วค่ะ
ในเนี่ยใน เอ็มบีอ่ะ
สาวแม่ คุยกันเลยเนาะน่ารัก
ทำไว้ ทำไว้ว่ามีหรอก
แล้วก็มีอันนี้หน้า
ก็อยากอยู่เด้อล่ะเนาะจำแก้วนอกจำแบบหอดหั่นบักพริกหั่น
ห้า เอามาอยู่สามร้อย
กะสิเข้มอยู่กับแบบไปล้างแล้วก็ทอดไหมใส่ใบตองก็ได้ปิ้งเลยก็แบบเอาผงชูรสเอาบักนาวเอาพริกหัวหอมใส่หลายๆ หอมหอม
นี่ฝากผลงานด้วยนะครับน้องซีแกรมแล้วก็น้องเพลงน้องชินจังด้วยนะครับแสงทองฟินแลนด์นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย ผู้ใดฟังเพลงผู้ใดแล้วเม่นเดี๋ยวพี่น้องกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ ให้ทั้งโลกรู้ว่าคุณดิวธีรพัฒน์จ้างแสงทองฟินแลนด์ปี หกเจ็ด ขอบคุณครับ
เฮ้ยบาทเฮ้ย เฮ้ยบาทอ่ะ พ่อหมื่นบ่จอย
หมื่น
หมื่นหมื่น
หมื่น
หมื่นหมื่นนะไม่รวมกับอันนี้
แล้วเนี่ย
หมื่นไม่รวมนั้นด้วยโอ้
นี่
ใช่
หมื่น
อันเนี้ยหมื่นแล้วนี่
หมื่นแตกล่ะ
อ๋อ
ติบหมื่นแตกอ้าติบหนาไปที่
ใช้ยางว่างานพี่ดาว
ลูกสาววินลูกสาววิน
ฮะ
ไปเป่าแก
เอาไปเอาไป
ไปเป่าแม่นั่น
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป
อีฟ้องแม่นี่อีฟ้องแม่ยืนเหรอ
เอาไปเอาไป สีแกมสีแกม
แม่ต้องไป
อะไร
มาจ้า
มาจ้า
ฮะ
ตากล้องตากล้องแม่ตากล้องแม่
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
ตากล้องแม่
วันเดียววันเดียว
ไม่ได้
วันเดียว
วันเดียวสอง
วันเดียว
เดียวไป วันเดียวสองมือ
สองหมื่น
สรุปแล้วได้ที่เท่าไหร่
ข่อยไปข่อยไปเว่าวถ้ามาเมา
เท่าไหร่อะทั้งหมดอ่ะ
พี่ดูพี่รีบลบ
ประมาณสองหมื่นนะครับ ประมาณสองหมื่นไหมอ่ะ
ถ้ามาจมเดี๋ยวเดี๋ยวเออว่าแม่เขาบอกว่าเขาจะไปน้ำตกเขาไม่ยุ้ย เขาจะไปเขาไม่ยุ้ย
งั้นมันต้องไม่ต้องเอาเงิน
ไม่ต้องมองเงินกับไม่ยุ้ยนะมัน
ใช่เนี่ย
โอ๊ย
แล้วสั่นแล้วสั่นเอาผัวไปดิเอาผัวไปดิ
เขาจะให้เขาเออลอกข้าวผัวไม่ก็ได้แม่
ผัวไปอะไรแม่สั่น
หนูจะนอนกับแพ่หรือนอนกับพ่อ
นอนหน้าหน้าโรงเรียน
ไปพ่อต้มแล้วหลังโรงแรม
ล่าสุด
ไม่เป็นไรพ่อต้อมมีที่นอนเยอะแยะ
เออ
เมื่อกับให้นอนไอ้นอนขวากง่วงมือ บ้านสวน
เออ
นอนขางไม่อยู่มัน
ไรพอดีไปนอนอยู่กองง่วง ติดแม่แล้วไม่ได้มาแทนหรอกแม่มันนี่วันนี้คุณแม่มาหดอดนะครับ
นะคะไม่ยุ้ยงดเที่ยว
วันนี้อดนะครับ
ว่าเขาจะให้พาไปนอนมามื้ออื่นเศร้าสีผ้าตื่นแต่เศร้าละสีผ้าแห่ไปเล่น
นา
เออ
ไปไม่ยุ้ยจองพูลวิลล่าเลย
ให้ได้ขวดเด้อ
อันจะขวดเมื่อ
มันเข้มแน่นอนเลย
จองพูลวิลล่า
ให้ฝากย่ายเด้อ
แกมเลย
ให้ฝากย่ายเอาซิมึงมือเสื่อมมือมันเข้มแค่นี้
ไม่กินหรอก
เออเข้าปากมันขมเลยเลย
ไม่ไปถ่ายอยู่เด้ถ่าย
ถ่ายรูปกับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ